นึกว่าตัวเองลืมเปิดไมค์ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ยังไม่ครบขาด100กว่าโอ้เห็นเขาเห็นนึกว่าขาดอยู่ประมาณ300ขาดแค่100กว่าใช่ไหมคะพี่โอ้ดันดันสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์นะคะอ้าวเครื่องนี้ดับไปแล้วนะทุกคนดับไม่ได้นะเครื่องเนี้ยเนี่ยเครื่องพี่เพนเนี่ยดับไม่ได้เลยนะทุกคนค่ะ ห้ามดับเลยนะเครื่องเนี้ย ไม่มีสิทธิ์ดับเครื่องนี้ไม่มีสิทธิ์ดับนะคะ เพราะว่า ออกบ้านนู้นเข้าบ้านนี้ออกบ้านนี้เข้าบ้านนู้นตลอดนะคะเมื่อคืนนี้ก็ของน้องกมลมาของน้องกมลรู้สึกว่าจะกี่ชั่วโมงอะที่ยาวสุดอะเวลาพี่เพนนี่ใช่ป่ะพี่เพนจะเลือกวิดีโอที่ยาวสุดอะไว้กลางคืนอะไว้กลางคืน แล้วก็จะหาไล่ดูอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดวิดีโอไหนยาวๆเงี้ยพี่เพนก็จะจอดไว้ยาวๆให้เลยอะค่ะ จอดไว้ยาวๆไปเลย สำหรับบ้านพี่เพนเห็นไหมก็จะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ไปแว้นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยมากที่จะเอาได้ออกไปแว้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าดันหลังบ้านให้พี่ๆที่เก็บชั่วโมงจริงๆอะค่ะ เนี่ยค่ะบ้านเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ย ที่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าพี่เพนนะคะ จะดันดันอยู่อย่างเงี้ยตลอดอะสองบ้านสามบ้านนะคะใครที่ใกล้ๆหรือว่าใครที่แบบว่าจะ ว่าพี่ช่างแดงเก่งมากๆนะคะใช่ใช่ค่ะนะคะ สุดยอดมากๆนะคะเก่งเก่งเก่งเรื่องอะไรคะเก่งเรื่องความอดทนนะทุกคนมันต้องใช้ความอดทนสูงมากนะในการเก็บชั่วโมงอ่ะมันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคะยิ่งถ้าจะงูกินหางเนี่ยถ้าเกิดงูกินหางเมื่อไหร่ชั่วโมงหายเมื่อไหร่นะโอ้โห ตอแตตอแตเลยนะจะบอกให้เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดต้นปีที่เราทำเอาไว้เยอะๆเยอะๆชั่วโมงเนี่ยยิ่งหายไปวูบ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 นี่แบบว่าโอ้ตามกันไม่ทันเลยนะทุกคน ตามกันไม่ทันเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ8ท่านกับ23ไลค์ที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะน้องสาวกมลรัตน์ก็ใกล้แล้วเช่นกันเนาะเราก็ดันกันเต็มที่สุดฤทธิ์สุดเดชนะคะไหนสิ่งไหนที่ช่วยได้นะคะไม่ว่ามากก็น้อยเราก็จะช่วยกันไปอย่างนี้แหละค่ะ อย่างของช่องสตอรี่ก็นี่ค่ะเรื่อยๆไปนะคะ <laughs> เรื่อยๆไปนะคะ <laughs> ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะคะเป็นรถไฟ เลยนะคะฉิกฉักฉิกฉักเลยนะถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะคะ <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยตั้งแต่น้องชายช่างโจบอกว่าให้อัปเดตนะพี่เพนก็อัปเดตไปแล้วนะแต่ว่าพี่เพนยังไม่ลองขึ้นเลยนะที่แรกอะว่าจะลองเอาบ้านนู้นขึ้นนะแต่เดี๋ยวก่อนเอาบ้านนี้ขึ้นก่อน เพราะอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราไลฟ์แนวนอนแล้วมันยังจะโอเคอยู่หรือเปล่าเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณแม่ติ๊กกับน้องพลอยด้วยนะคะ น้องกมลรัตน์นะคะ เดี๋ยวเพนจะอยู่อีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะทุกคนอีก5 นาที5 นาทีก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะขออนุญาตลงไลฟ์แล้ว อย่างทุกคนเดี๋ยวเพนจะพาไปดูนะคะจะพาไปดู น้องเขาขับรถโฟล์คลิฟต์มาแล้ว โอ้ย โอ้ยตัวนี้มันติดดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาออกไม่ได้เลยค่ะตั้งอันนี้ เอาไปแต่โทรศัพท์ก็แล้วกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คันที่ไปยืมมานะ เนี่ยคันที่ไปยืมมาค่ะ คันของเราอยู่ตรงนู้นนะคะคันของเราอยู่ไกลๆนู่นนะคะ แต่คันนี้ไปยืมพี่เขามาเพราะของเขาจะยกได้ประมาณ3 ตันกว่าแต่ของเรามันยกได้เต็มที่ก็2 ตันเนี่ยดูชิ้นงานนะคะจะมืดๆหน่อยนะเห็นไหมดูงานนะคะเนี่ยเห็นไหม งานชิ้นใหญ่มากนะเหล็กเป็นดุ้นๆอย่างนี้เลยค่ะเด็กที่เขาหล่อมาเป็นดุ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ รถเราก็คือยกไม่ขึ้นนะคะยกไม่ขึ้น ต้องไปยืมของพี่เขามาเดี๋ยวยกขึ้นยกลงอีกทีนึงก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ คืองานมันไม่ได้มาแบบเราไม่ได้รับงานเกินนี่นะคะเพราะว่างานมันไม่ได้มีเซตนี้เซตเดียวที่เรารับมาค่ะ มันรับมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีทั้งหมดอ่ะ4 เซต เซตอื่นอ่ะมันเป็นเหล็ก ไอ้เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เหล็กแบบนี้อะค่ะ มันไม่ตัวใหญ่แต่ว่าในจำนวนเซตของมันอ่ะ มันจะมีตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนแต่เวลาเรารับมาเราต้องรับมาให้ครบทุกเซตอะค่ะเราจะไปเลือก เอาแค่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น4 เซตเนี่ยมันจะมีใหญ่มีกลางมีเล็กเราก็ต้องรับมา เวลารับงานอะค่ะมันต้องรับแบบนั้นนะคะ อย่างเนี้ยอย่าง4 เซตเนี่ยเวลาเอาไปปั๊มนะคะก็จะได้ออกมาแค่ชิ้นงานชิ้นเดียวนะ4 step เหมือนเวลาเราขึ้นปั๊มทีขึ้นปั๊ม4 step แต่เวลาเราได้ชิ้นงานมาเราจะได้ชิ้นงานแค่ชิ้นเดียวเพื่อที่จะเอาไปประกอบในตัวรถยนต์นะคะแค่ชิ้นเดียวนะทุกคนแค่ชิ้นเดียวนะแม่พิมพ์ยังทำแบบว่าหลาย step ขนาดนี้เลย